โอเค โอเค เปิดคลิปเลยแล้วกัน เก้าเก้าสวัสดีครับผมอยู่ในเกม Dragon Raja อีกเช่นเคยของผม Musashi Goma คนเดิมเพิ่มเติมคือ ลุยในเรื่องต่อดีกว่า <laughs> อย่าพูดมากทำเพลง โอเคขอโทษสีซี ซ่าซนตลอดเลย
On behalf of the Japan Division,
ฉันเป็น ตัวแทนหน่วยย่อยญี่ปุ่น
I welcome the headquarters Ace agents.
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับกรรมการเอส
Hydra will assist you with all the means at your disposal in completing this SS
สำนักงานใหญ่ที่มา ญี่ปุ่น แปดเทพโอโรจิ
mission.
สนับสนุนกับภารกิจระดับ S ระดับ Triple S ไม่ใช่ Double S ครั้งนี้อย่างเต็มกำลัง ขอให้คุณโชคดี
Thank you for everything, High Patriarch.
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
With the right help from the Japan Division, I'm sure the mission will be a success.
ฉันต้องการช่วย หน่วยย่อยของญี่ปุ่นภารกิจครั้งนี้ก็จะต้องราบรื่นแน่นอน
Many of the clan chiefs are graduates of the college,
ของ ครึ่งหนึ่งของเจ้าบ้านที่นั่งอยู่ล้วนเป็นนักศึกษา
so I will cut to the chase.
ที่จบจากอะคาเดมี่
I have a very important announcement to make today.
คำสุภาพก็ไม่จำเป็นแล้ว
I would like all of you to hear what I have to say.
วันนี้ ฉันมี เรื่องสำคัญจะ มาประกาศ ต้องการเชิญแต่ละท่าน มาเป็นพยาน
Dad, the chief of the Uesugi clan is not here yet.
เจ้า บ้านเอลี่ก็ยังไม่ มา
I'll go fetch her.
ยังมาไม่ถึง ฉันไปเรียกเขาให้ โอเค มาแล้ว อู้ <laughs> เดี๋ยวขอปิดไอ้แชทนี่ก่อนนะ โอเค เอลิอุงเอ อูเอรุ อูเอรุ อูเล อูเอรุชิ เอลิ อ่านถูกปะเนี่ย อ่านไม่ทันเมื่อกี้อ่านไม่ทัน อ่านชื่อไปกัน เรียกว่าเอลิก็พอละ โอเค มา เหมือนเธอจะสุภาพนะ What the What the What the hell เดี๋ยว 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 คุณนาง เล่นเกมดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยทำไม่ได้เลย คุณนาไม่ ช่างมันเถอะ โอเคมาต่อ
Everyone, listen up.
ท่านสุภาพบุรุษวัน นี้ฉันต้องการประกาศบางเรื่อง
I am going to make an important announcement concerning our greatest enemy,
เกี่ยวกับศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของพวกเรา
the Devil Clan.
ฝูงผีร้าย
The Devil Clan has been operating against us for decades now.
หลายปีผ่าน มาฝูงผีร้าย และพวก เราทำใน สิ่งที่ตรงข้าม
We have been doing all we can to stop them from resurrecting dragons,
กัน พวกเรา คิดหาวิธี ขัดขวางการคืนชีพของเผ่ามังกรและพวกเขากลับ
while they have continued to look for different ways of turning humans into dragons.
หาวิธีที่จะกลายเป็น มังกร
That's why we have to wipe out the Devil Clan.
ดัง นั้นพวก เราต้อง กำจัดกองกำลังฝูงผี ร้ายทุกด่านไม่ปล่อยวางอะไร
It is an all-out righteous war
สักอย่าง
for the good of humanity.
ให้สงคราม ครั้งนี้มา
We must eliminate them once and for all.
สรุปทุก อย่าง
I've invited every single clan chief
ฉันเรียกให้ทุกคนมารวมที่กันที่นี่กรุณาบอกความ
because I am interested in what you have to say.
ต้องการใน ใจของพวก คุณกับฉัน
And since the operatives from headquarters are also here with us,
วันนี้สมาชิกสำนักงานใหญ่ก็ มาที่นี่ หวังว่า จะได้ความเห็นที่แท้จริงว่าคุณเห็น
I would like to know their honest opinion. Do you agree with me
ด้วยที่จะต่อสู้ กับ
or don't you?
ฝูงผีร้ายหรือไม่ ไม่เสมอกัน ถ้าเกิดตอบไม่สู้ ถ้าเกิดตอบว่าสู้จะสู้เลยถ้าเกิดตอบไม่สู้ล่ะ ตอบไม่สู้กัน มันก็ตอบสู้อยู่ดีวะ โอเคแต่เป็นนึงได้ของอะไร ของปรับแต่ง โอ้ย โอเคคุยต่อกัน
That's 6 against 5.
แต้มการสงครามอยู่ที่ 6-5ดูเหมือนว่าคนส่วนมากก็
It's close, but this is a democracy,
จะเลือ
so it looks like we are going to war after all.
กทำสงคราม
The only way to contain violence
วิธีมี ประสิทธิภาพในการหยุดความรุนแรง
great
มันถูกระงับด้วยความรุนแรงที่ทรงพลังยิ่งก ว่า การต่อสู้
We have no choice but to go to war.
คือการทางเลือกเดียวของพวกเราในตอนนี้
We will only find the peace we deserve
ชนะผีพวกเรามีสันติภาพ
when the Devil Clan is wiped out once and for all.
I am Chise Gen, chief of the Gen clan,
อะไร มินาโต
and I wish to end the old era for all of us.
มินาโมโต จีเซ ให้ลืม ยกสมุดบันทึกมา เขียนเพื่อเขียนข้างบนเขียนว่าพี่เหมือนพี่ชาย เดี๋ยวให้ฉันไปเล่นเกมเนี่ยนะ
Be a good girl, Eri. I don't have the time to keep you company today.
ไว้พี่ ว่างก็จะไป ไว้พี่ว่างก็ จะไปด้วย
Next time.
เดี๋ยวคุณนางติดเกมแล้วก็เป็นใบ้ด้วย
Man,
<laughs> ว้า ว
I didn't figure Chise again to be Cisco.
ฉันไม่เห็นว่ามินาโมโตะโฮจีเซก็ยังเป็นพี่สะใภ้ของนางแบบอาจิโอ
Stop teasing around, unless you want Chise again to cut your tongue off.
ระมัดระวัง ระมัดระวังมินาโมโตะตัดลิ้น
A Yakuza war to end the old era?
ตัดสงครามมาเฟียของสมัย
Masamune Tachibana,
ก่อนไหม
how about we do some warm-ups before the actual mission?
ทาจิบะทาจิมะนะมามาเอ มามาชะมาซามุเนะท่านช่วยให้เราอุ่นเครื่องก่อนเริ่มภารกิจได้ไหม
So, you are interested in joining our
คุณต้องการมีส่วนร่วมในการทำสงครามกับผีหรือไม่ ก็ดี
Very well. I have every confidence in the ace agents from headquarters.
ฉันเชื่อใจใน ความอดทน ทนทานของ ผู้บัญชาการมินาโมโตะจีเซ
Chise, brief
เรื่องนี้ฉันมอบให้
Give them all the details.
นายจัดการ โอเค มา รบกวนด้วย
Yes.
ใช่ แต่ฉันต้องการประเมิน
However, I need to evaluate your abilities.
ความสามารถของบางคน กรุณาเลือกคู่
Please choose a suitable opponent.
ต่อสู้ที่ต้องการท้าดวล ท้าดวลกับใครดี ผู้ดูแลตระกูลมินาโมโตะนินจา เอาคนใหญ่คนโตแล้วกัน มา ก็มาดิครับ อืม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 เออ เอา มา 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 ชาร์จตูม ไม่เป็นไรเลยเหรอ มาแกลลิงกัน อันนี้ไประเบิด อะไรฟ้ากระจอกจริงกระจอกจริง
I'm dividing you into teams based on your performance.
แบ่งกลุ่ม กัน แบ่งกลุ่มตามการแสดงออกของทุกคนได้ดังต่อไปนี้
Mr. Gattuso, you will be working with the Inoyama clan.
ท่านซี ซ่าคุณไป ปฏิบัติการร่วมตระกูลกับ
Mr. Liu and Mr.
ตระกูลอิ
Chu, you will join the Fuma clan search team.
โนเนงามะชิ งะ ลูมินัส และโจฮันชู พวกคุณจะไปเข้าร่วมทีมไล่ล่าของตระกูลฟูวะ ไอฟูมะ
No problem.
ไม่มีปัญหา
Senpai! Senpai!
รุ่นน้อง
We're going on a mission with a ninja!
พว กเราไปปฏิบัติการร่ว
They really exist! They do!
มกับนินจาบนโลกใบนี้มีนินจาด้วยจริงเหรอ
As for you, you will be with me.
มินาโมโตะจีเซมินาโมโตะจีเซ Goma ร่วมกัน
This kimono is my gift.
ขอมอบ ชุดนี้ให้
Please change it.
นายเปลี่ยน
The college's symbol stands out too much here.
เสื้อผ้าของ อาคาเดมี่ออกซะ สัญลักษณ์ของอาคาเดมี่โดดเด่นเกินไปในญี่ปุ่น ครับ โอ้โห ชุดกิโมโนเลย <laughs> อ่ะ
This is Sakura Yabuki,
นี่คือเงา
my She will assist us with today's operation.
นินจาของฉัน ยาบุกิ ซากุระ เขาจะช่วยฉันทำภารกิจวันนี้สำเร็จ
Sakura,
ซากุระชำนาญ
debrief the headquarters agents on the mission.
แผนสั้นๆซากุระ
Hi.
รับทราบค่ะ
I'll approach as an ordinary girl to distract the
เปลี่ยนชุดเข้าหาเป้าหมาย จากนั้นคุณจะปรากฏตัวพร้อมกับชายหนุ่มในเวลาที่เหมาะสมและลบมันทิ้ง นี่คือแผนสำหรับวันนี้
The young chief asked me to give you this newspaper.
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ชาย
Read it.
หนุ่มขอให้ฉันมอบ
You'll find useful information about the target.
มันให้กับคุณ สามารถช่วยให้คุณเข้าใจเป้าหมายได้มากขึ้น โอเค ตามรายงานข้อมูลของ ซีรูช่วงนี้มีความรุนแรงต่อผู้หญิงในโตเกียวหลายครั้ง มีผู้บาดเจ็บแล้ว7 คน กรมตำรวจ เดี๋ยวลิ้นพันกรมตำรวจ เฮ้ยลิ้นพันอีกแล้วกรมตำรวจนะ เฮ้ย กรมตำรวจนะกรมตำรวจนครบาลโตเกียวกำลังเร่งสืบสวนในการดำเนินจับกุมจะเริ่มในไม่ช้า โอเค มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ โอ้ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยเวลาพูดเลยชอบลิ้นพัน <laughs> โอเคไปดีกว่า ก็ลิ้นมันแห้งเนาะ <laughs> มา
You're here. I'll briefly introduce you to our target today,
คุณมาแล้ว ไอ้นายมา แล้ว
the Devil Clan.
ฉันจะอธิบายเป้าหมายหลักวันนี้ให้คร่าวๆ เรื่องฝูงผีร้าย
A devil is a hybrid with a defective lineage.
เดวิลเป็นลูกผสมที่มีความบกพร่องทางสายเลือด
It may turn into a Death Slayer at any time due to an inability to control its dragon.
อย่างรุนแรง พวกเขาอาจสูญเสียควบคุม มังกรและตกอยู่ในความตายได้ตลอดเวลา
Here in Japan, when a hybrid is declared to have defective talents, it is quarantined in a clan deep inside the mountains.
ดังนั้น ในประเทศญี่ปุ่น ลูกผสมที่มีปัญหาทางสายเลือด จะถูกส่งไปที่ภูเขา พวกเขาจะถูกโดดเดี่ยวโดยกลุ่ม
Our target today,
เป้าหมายวันนี้
Akira Sakurai,
อา กิระซากุไรเป็นหนึ่งในปีศาจที่เขาโดดเดี่ยว
is such a them. He was quarantined at age 5 because of his extreme instability.
เ มื่อเขาอายุ5 ขวบ ปัญหาทางสายเลือดของเขาเป็น สิ่งที่สำคัญมาก
For Akira Sakurai,
หากไม่มี อุบัติเหตุเขาถูกโดดเดี่ยวจนตาย
that was meant to be a life sentence.
อย่างไรก็ตาม มีคนให้ยาเขาในวันนั้น
But one day,
ยา พิษสามารถ
someone gave him a cure they said would purify his dragon blood
ทำให้เลือดมังกรบริสุทธิ์ ให้ อิสระเขา และ
and give him both freedom
พลัง
and power. Right now, he is on a rampage
ตอนนี้
after 20 years of repression.
เขาระบายความเมามัน โอเค ก็เข้าใจอยู่นะ
Sakura, how do you like the new equipment on your face?
ซากุระ อุปกรณ์ใหม่และแปลงโฉมใหม่รู้สึกยังไงบ้าง
Yes, it fits.
เหมาะมากค่ะ
According to our intel,
ตามข้อมูลของเราเป้าหมายอยู่ใกล้
our target is nearby. To be safe, I want you to learn about who Sakura is pretending to be.
ซากุระหลังเปลี่ยน ชุด ซากุระหลังเปลี่ยนชุด พวกเจ้ามาอเมริกาคงเหนื่อยมาก เหนื่อยแย่ พักผ่อนให้ตามสบายเถอะ โอเค
Our target is Akira Sakurai, a criminal as mentioned earlier in the
อาชญากร ที่ ในข่าวพูดก่อนหน้านี้คือเป้าหมายพวกเราวันนี้ ซากุไรอากิระ ซากุไรอากิระ
Is ordinary girl Madoka Ogata I'll attract the target's attention.
แปลงกาย เป็น แปลงกายฟูเอยแปลงกายเป็นฟูหวังหยวน
Madoka Ogata is an innocent shoujo girl heading to Hokkaido to bury her pet.
ฟูหวังหยวนคือ สาวน้อยผู้อ่อนโยนที่จะไป ฝังสัตว์ เลี้ยงของตัว
If our assessment is correct,
เองที่จังหวัดฮ
Akira Sakurai will empathize with her.
งไกโดหากการประเมินของพวกเราถูกต้อง สถานะที่นี้ก็จะสามารถดึงดูดความรู้สึกของซากุไรอากิระได้ โอเค
While he was imprisoned, Akira Sakurai fell in love with his teacher.
หลายปีที่ถูกคุม ขัง ซากุไรอากิระได้ชื่นชอบคุณครูของเขา หลังจากนี้เขาได้รับพลังงานในสิ่งแรกที่ทำคือใช้เปลวไฟของความโกรธเผาความรักครั้งนี้
Order from headquarters,
คำสั่ง สิ้นสุด
we must end it.
ลงทั้งหมด
Sakura, preparation status?
ซากุระ เธอเตรียมพร้อม เอ้ยเธอเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
Consider it done.
ไม่เป็นปัญหาค่ะ ไม่อยากเป็นเนื้อที่สังเกตลงมือเองเลยดีกว่า ซากุระโหดมาก ให้ฉันคุ้มครองเอง ไม่อยากเป็นที่สังเกตฉันลงมือเองดีกว่า เอาไปนี้ <laughs> ตอบอย่างนี้กันซากุระโหดมากให้ฉันได้ ตอบจีบหญิง
There's strength in numbers, but please be extremely careful not to attract unwanted attention.
<laughs> เพิ่มมาหนึ่งก็เพิ่มความ ปลอดภัยมาหนึ่งแต่ก็ต้องแต่ระวังอย่าทำให้ภายนอกสงสัย โอเค โอเคตามสัก มา แถวนี้มีกลิ่นเลือด ตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรวจสอบคราบเลือด ตรงนี้ก็มีกลิ่นเลือด ว่าไง
This blood, such power.
เลือดนี้ มีพลังมาก
Watch out, we have company.
ระวังมันมาแล้ว
This. Cover me. I need time to carefully analyze the blood.
โปรดคุ้มกัน ฉัน ฉันต้องการวิเคราะห์ส่วนประกอบของเลือดที่นี่โดยละเอียดโอ้ย มา อ๋อนี่ไปกันซิลิงเกอร์ เฮ้ยหลบ มา เดี๋ยว โอ้แกลลิงการ์ดมา เจอนี่ไปหน่อยเป็นไง สาดเลยสาด มา โอ้ยหมดละ
Thank you for your protection. I really appreciate it.
ยังดีที่เธอปกป้องขอบคุณมากไม่เป็นไร
I analyzed the bloodstains while you were fighting.
คุณสู้ฉันจะใช้เลือด
It's the blood of a powerful hybrid.
ผสม
We may be able to find traces of Akira Sakurai around.
ใกล้ๆ ใกล้ๆที่นี่มีร่องรอย ของ
Use your vision.
ซากุระ อากิระ ตาทิพย์ของเธอจะ ต้องหาเจอ ลิ้นพันเฮ้ยทำไมชอบลิ้นพันตลอดเลยโอเค ตาทิพย์ โอเคเห็นรอยเท้าอยู่ อ่ะมา นี่คืออากิระ ได้ทิ้งอ่านไม่จบเลย โทษที ถ้าผมอ่านไม่ทันยังไงต้องขออภัยด้วยนะผมเป็นคนที่อ่านช้ามาก
After Akira Sakurai
สายเลือดหลังจากซากุระ
blood test showed that he had an extremely unstable temper.
เพราะซากุระ อากิระ
That's why he was placed under the clan's surveillance.
เกิด แสดงผลว่าการประเมินเขามีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรง ความรุนแรงโอ้ยลิ้นพันอีกแล้วดังนั้นเขาจึงอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัวตั้งแต่เขาปัสสาวะ
He could have lived peacefully to the age of 40
เขา 40 ปีถึงได้อิสระ
and then regained his freedom. But the Devil Clan gave him the Dragon Blood potion and let him lose all control.
แต่ว่าฝูงผีร้ายใช้ให้ยาเลือดมังกรมาแล้ว ปล่อยให้เขาหนีไปฆ่าเราคนบริสุทธิ์
Humans should never become dragons.
คนก็คือคนเป็นมังกรไม่ได้
Well, that's enough idle talk.
โอเค เรื่องซุบซิบพอแค่นี้
Let's go check on
ไปดูสถานการณ์ของซากุระกัน
Huh? I can smell many devils close by.
ลมหายใจ ของวิญญาณ ผีจำนวนมาก แย่แล้ว ความเข้ม ข้นของเลือดของซากุระ
Akira's blood must have attracted them here.
อากิระสูงมาก ดึงดูดฝูงผีร้ายจำนวนมาก
Sakura cannot fight back right now.
ซากุระอยู่ซากุระยังไงตอนนี้ก็ห้ามโจมตีออกไป ไม่อย่างนั้นจะถูกเผยสถานะ ซากุระอากิระก็จะถูกเจอ โอเคมาสู้กับผีละ เอาเฮ้ย มา เอานี่ไปเอานี่ไปชาร์จ attack เคลียร์ลูกน้อง โอ้ยโดนชน เฮ้ย เอานี่ไป Gatling gun ยิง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  สาดสาดสาดเขาเรียกว่าสาดครับสาด เอานี่ไป เอาไปไหนสาดสาด <laughs> I am Rambo ครับ Rambo อะไรอะ ตอนนี้คุณ มาหิวข้าวอะไรตอนนี้เนี่ย อ๋อช่างเถอะเดี๋ยวไป เดี๋ยว โอเคมาละ
Madoka, you should leave now. This is getting too dangerous.
เซี่ยว หยวนคุณออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะที่นี่ตอนนี้มีอันตรายบางอย่าง
Senpai, are you all right?
ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาใช่ไหม
I'll be fine.
ไม่เป็นไร
Go.
คุณไปเถอะ
We'll meet again in Hokkaido.
พวกเราสัญญาไว้แล้วเจอกันที่จังหวัดฮอกไกโด โอเค ได้แจ๋วได้ skill ทำอาหาร
That fighting style
การ ต่อสู้เมื่อกี้
and that strength, vaguely familiar scent.
มีทั้งความคุ้นเคยและแปลกประหลาด
Are an enforcer from headquarters, aren't you?
คุณเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายของตระกูลนี้
I am Chise Gen, commander of the Execution Bureau from the Japan Division of Castle College.
อะคาเดมี่คาสเซลหน่วยย่อย ญี่ปุ่น ผู้ อำนวยการฝ่าย
I am here to execute.
ปฏิบัติงานมินาโตะ
You don't need to defend yourself, because nobody listens.
มินาโมโตะจิเซ ฉันมาเพื่อประหารชีวิตนาย นายไม่จำเป็นต้องเถียง เพราะว่าไม่มีใครฟัง
I'll make no appeal. Hydra,
ฉันจะไม่เถียง
I'm a danger.
ฉันคุ้นเคยแล้ว
I will accept anything you say.
พวกนายพวกแกพูดว่าฉันปลอดภัย พวกแกพูดว่าฉันอันตราย
My life would be worthless without this!
ชีวิตของฉัน ไม่มีค่า
Seems there's no point in further negotiation.
ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องสื่อ ต้องพูดคุยอีกต่อไปแล้ว
Akira Sakurai,
ฉันมากำจั
I am here to execute you.
ดแก อ้าว โอ้โห อากิระแกเป็นอะไรแกเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย เอาละเขาต้องสู้กับอากิระใช่ไหมเนี่ย มา เอานี่ไป เอาแล้วก็นี่ เอาไป แล้วก็นี่เอาไป Full Charge Attack ชื่อนี้ไม่ได้ ที่จริงท่านี้ไม่ใช่ชื่อนี้อ้าว คือ เข้า cutscene จนได้
23 years.
23 ปีถูก ขังนานถึง 23 ปีเต็มๆ
I was locked up for 23 years! No freedom.
ไม่มีเพื่อน
No friends!
ไม่มีอิสระ
No one to ever ask me what I wanted!
ไม่มีใครถามว่าฉันคิดยังไงไม่มีใคร
No one to care about my feelings!
แคร์ความรู้สึกของฉันด้วย
All that
ทั้งหมดที่นี้
is over now!
จะต้องจบลง เฮ้ยก็สงสาร ไม่เป็นไรฉันไม่มีทางแพ้ มา รู้สึกทรมานใช่ไหมอากิระ ถ้าอย่างนั้นฉันจะปลดปล่อยแกเอง แล้วก็ฉันจะทำหลุมศพแกไว้ให้เพื่อเป็นเคารพศพ ฮึดฮึด ลาก่อนนะอากิระ ก็
People like you could never understand.
คนอย่าง พวกเธอไม่ดีแป้งเหมาที่ไม่
A moth that hasn't seen the light for its entire existence will be inexorably drawn toward the flames.
เคยเห็นเนื้อ แสงมาก่อน จะบิน เข้ากองไฟมาได้ ต่อให้เผาตัวเองเผาคนอื่นหรือ
It doesn't matter to him if the fire will end up killing it, or someone else, or even the entire world.
เผา ตายทั้งโลกไม่ ก็ไม่เป็นไร เพียงแต่
The moth just wants the light.
แสงนั้น
The moth craves.
นี่คือแรงปรารถนาที่แมงเม่าตัวหนึ่งมีแต่แสง
It hungers for the light.
Huh. Head of the Hydra Execution Bureau.
คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติงาน
Sympathizes with the devil
ของแฝดเทพโอโรจิจะเห็นใจผู้ผีร้ายด้วย
clan.
<laughs> ไม่เห็นใจกับบ้านแกละเขาถูกขังมาตั้ง23 ปีไม่มีเพื่อนไม่มีพวกพ้อง
Who is
ใครน่ะ
Nothing
ก็แค่
but another pesky moth.
แมงเม่าตัวหนึ่งเท่านั้น
I remember
ฉันจำ ได้
you showed not an ounce of mercy
เวลานั้น เธอไม่ได้เอาไว้อะไรอาวรณ์ขนาดนี้ โดนแทงง่ายๆเลยเหรอ
That's it.
แบบนี้ เลยเหมือนกับตอนนั้น
Just like the good old
ผมรู้สึกสงสารนะตัวละครอากิระมากเลยนะ โดนขังก็ตั้ง23 ปีไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แถมไม่มีเพื่อนไม่มีใครแคร์เขาเลย น่าสงสารนะ
Hey, Sakura.
ซากุระแจ้งหัวหน้า
Inform the headquarters.
อากิระอา
Our operation is complete.
กิระแพ้แล้ว สิ้นสุดการปฏิบัติการทำให้พวกเขาทำสรุปรายงาน กับกรมตำรวจ นครบาลโตเกียว
Young Chief, that man,
คนนั้น
who is he?
เป็นใคร
I'm a little tired.
เหนื่อยนิดหน่อย
Let's talk after we get back.
มีอะไรกลับไปค่อยพูด
Let's go.
พวกเราไปกันเถอะ
Quite outstanding. I expect nothing less from you.
เอาละมา ขอโทษที
Good work today, everyone.
วันนี้ทุกคนปฏิบัติภารกิจอย่างยากลำบาก
I've just been informed of your outstanding performance.
เมื่อกี้ฉันได้ รับข่าวสาร
See why you're the top students of your college.
ทุกคนทำสำเร็จอย่างสวยงาม สมควรที่จะเป็นนักเรียนดีเด่นของอะคาเดมี่
Genko,
งั้น เพื่อตอบแทน
how about showing us some real
เรา สำหรับงานหนักครั้ง นี้
Since we worked so hard and all.
จีเซพาพวกเราไปลองวิถีชีวิตที่แท้จริงของญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม
Mr. Gattuso, you have an SS mission tomorrow.
ท่านซีซ่าพ รุ่งนี้พวกคุณก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจระดับ
Perhaps experiencing Japanese culture can wait
S ระดับ SS
until your return.
ทดสอบประเพณีพื้นบ้านบางอย่างนะ งั้นเราเลื่อนไปหลังจาก ทำหลังจากสำเร็จภารกิจเถอะ
That's completely fine.
ไม่เป็นไร
We are night
พวกเราล้วนเป็นนกฮูกกลาง
And Nikki and Senpai probably want to go too.
คืน และบอสกับรุ่นพี่ก็น่าจะอยากไปด้วย
Very well.
โอเค งั้นตามใจ งั้นตามฉันมา โอเค มาละ
Bro!
พี่ใหญ่ คุณหนูเอลี่หายตัวไปอีกแล้ว ฮะ
I'm so sorry, but an urgent family matter has just come up.
โทษที นะ ที่บ้านมีเรื่อง ด่วนเนอะต้อง จัดการ
I'll have to take my leave.
วันนี้คงก็ต้องอยู่กับทุกคนไม่ได้ ไปช่วยเถอะ
Maybe we should go lend them a hand?
ฉันเยอะ
There's strength in numbers.
คนเยอะพลังก็ยิ่งเยอะ ไม่จำเป็น
It's okay. My sister is very shy.
น้องเสริมไม่ชอบคนเป็นอะไรนะ
Please go back and rest for the night.
ไม่จำเป็นน้องเสริมไม่ชอบคนเป็น หมายความว่าไงวะ มึง แนะนำทุกท่านกลับไปพักผ่อนให้พักเร็วหน่อยดีกว่า
We will beef up security here from now on.
หลังจากที่นี้จะเพิ่มการลาดตระเวน
Please go back and rest as soon as you can.
แล้วและป้องกันเพิ่มขึ้น ทุกท่านกลับไปที่พักผ่อนเร็วเหนื่อยหน่อยดีกว่า โอเค มา ก็สำหรับเกม ก็แป๊บนึงนะ ขอตัด part ก่อน ก็สำหรับเกม เดี๋ยวขอดูก่อนนะมันกินก็สำหรับเกม Dragon Raja ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต่อแหละ แต่ขอตัด part ก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค ตัดก่อน